สื่อครับ
ผู้ชมคะมันมีไปขับแล้วก็ปาดหน้า ทะเลาะกันหนึ่งถ่ายคลิปก็มีปากเสียงแล้วก็บอกว่าตัวเองนักเรียนทหาร
ปากเข้ามาน่ะ พี่พูดใจดีหน่อย ไม่ไปเตรียมไหนครับพี่เรียนในอะไรครับ ครับ ชื่ออะไร เลยนักเรียนในร้อยครับ แจ้งพมเพราะว่าพี่อ่ะ
บอกเป็นเตรียมท่านสามสิบ สามหกคือรุ่นการคอมมานโดเลยนะคะแบบนั้น สุดท้ายเนี่ยผู้เสียหาย คนทหารรุ่นสามสิบหกโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เพราะว่าอยากให้ออกมารับผิดชอบจังหวะนั้นนักข่าวตามเสียหายค่ะข่าวตามไปกดว่านายคนนั้นก็เป็นนักเรียนเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับพอดีจังหวะเน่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 กลับแล้วเหมือนจะอยู่พัก สักพักหนึ่งคุยได้ด้วยดีทางฝั่งนักเรียนทหารเลยยกมือไหว้ขอโทษบอกเมาค่าเสียหายให้ก็สวมกอดกันตกลงกันได้เนี่ยไปเคลียร์กัน
รู้วันนั้น วันนั้นผมวันนั้นผมก็เมาใช่ไหมผมบอกแล้วพี่เขาเมาผมถือสาเพราะว่าแอมเมาแน่นอน
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องคุณกับแกก็ไม่สบายใจใช่ไหม
โอเค
คุณกับย้ายมาใหม่วันที่ยี่สิบสองธันวาด้วยใช่ไหม ผมก็
รอแป๊บนึง
ใช่ใช่
เรื่องนี้เหมือนจะเคลียร์กันได้แต่ไอ้เรื่องนักเรียนเตรียมทหารอะไรผู้การโดตัวจริงอะค่ะเรียนเตรียมทหารสามสิบหกหลังจากที่เห็นคลิปบอกอ้าวนี่ไม่ใช่ผมแน่นอนพอมาก็เลยจับเลยเขาเป็นแค่พนัก ขับรถให้กกตจับแล้วตัวเองมีหมายจับด้วยคือไปลักน้ำมันหลวงมาตัวไปเติมน้ำมันหลวงพอจับได้รับสารภาพที่เป็นทหารไม่ได้จบเตรียมทหารใดๆและสามสิบหกเอามาจากไหนอ๋อผมเกิดเป็นสามสิบหกผมอายุหกพอดีเอง
อ๋อ ระดับสามสิบนี้นี่ผ่านไปแล้ว
นั่นเอาไปอ้าง
มันคนละเรื่องเลย
โดนคดีไปค่ะ
อ่ะส่วน